ความรู้ใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์จากจีนได้รับจากการส่งยานสำรวจไปลงด้านไกลของดวงจันทร์
ครับ
แล้วก็เก็บชิ้นส่วน จากด้านไกลมาพิมาทำการวิจัยบนโลก เราได้ค้นพบว่าดวงจันทร์เนี่ยนะครับ เป็นแหล่งอนุบาล หลักฐานของอุกกาบาตในยุคโบราณได้เป็นอย่างดี พี่หลามมีสามช่องเรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้งสามช่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ให้น้องบอลเล่ารายละเอียดให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวผมเฉลยเล่าให้ฟังว่ามันมันคืออะไรมันอาจจะมีศัพท์หรือมีชื่อแร่หรือชื่ออะไรที่เข้าใจยากแต่แต่ไม่ต้องจำนะอ่ะลองดูก่อน
ครับผม ครับผม
เชิญ
ประเทศจีนนะครับได้นำฝุ่นจากด้านไกลของดวงจันทร์กลับมายังโลกนะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเขาพบฝุ่นที่มาจากอุกกาบาตชนิดหายากนะครับที่ชื่อว่า CI chondrite นะครับ อุกกาบาตชนิดนี้นะครับอุดมไปด้วยน้ำและสารระเหยนะครับ เหมือนกับที่พบในดาวเคราะห์น้อยริวกูแล้วก็เบนนูนะครับ ซึ่งปกติมันจะเปราะบางมากนะครับ จนไม่สามารถลอดผ่านชั้นบรรยากาศมาได้นะครับ เศษฝุ่นนี้นะครับเป็นหลักฐานชิ้นแรกนะครับที่แสดงให้เห็นว่าอุกกาบาตที่บรรจุน้ำเนี่ยสามารถตกถึงดวงจันทร์และทิ้งร่องรอยระดับไมครอนไว้ได้จริงครับ ทีมวิจัยได้ตรวจสอบนะครับโดยมองหาแร่โอลิวีนนะครับในตัวอย่างฝุ่นดวงจันทร์นะครับ พบว่าแร่โอลิวีนเนี่ยบางเม็ดในตัวอย่างเนี่ยมีองค์ประกอบเคมีตรงกับ CI chondrite ครับ มากกว่าที่จะเป็นของดวงจันทร์หรือของโลกครับ ซึ่งมันเป็นหลักฐานชี้ให้เห็นว่าครั้งหนึ่งเคยมีอุกกาบาตน้ำนะครับ ตกกระทบดวงจันทร์และร่องรอยก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ยานสำรวจด้านไกลของจีนนะครับคือยานสองลำ
ครับ
Chang'e สี่
อืม
กับ Chang'e หกนะฮะซึ่งดีมากๆเมื่อก่อนเนี่ย
ครับผม อืม
NASA ไม่เคยคิดที่จะไปลงด้านไกลเลย เพราะว่าด้านไกลเนี่ยมันจะทำให้การสื่อสารกลับมายังโลกเนี่ยลำบาก
อ๋อ
เพราะมันจะมีดวงจันทร์ทั้งดวงบังอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
คือดวงจันทร์เนี่ยมันจะหันหน้าด้านเดียวเข้าโลกอยู่เสมอ
ครับ ครับ
และไอ้ด้านไกลเนี่ยจะเป็นด้านที่เราไม่คุ้นเลย แล้วก็เราก็รู้สึกว่าการไปสำรวจแถวนั้นมันยากเพราะว่ามันจะบดบังสัญญาณติดต่อสื่อสารก็ไม่ได้
ครับ
แต่ ขบวนการสำรวจอวกาศยุคใหม่เนี่ยนะอย่างจีนเนี่ยถามว่าทำไมจีนถึงทำได้ จีนเอา Chang'e สี่ไปลงใช่ไหมฮะ ถ้าส่งสัญญาณจากตัว Chang'e สี่ ส่งมาโลกก็ส่งไม่ได้
ครับ
แต่จีนมียานเล็กๆอีกลำหนึ่ง
อืม
ที่แยกออกจาก Chang'e ก่อนที่ Chang'e จะลงพื้น และไอ้ตัวนี้มันจะเป็นดาวเทียมครับมันชื่อจีนครับชื่อ
อ๋อ
คิวเขียว ไม่รู้เรียกถูก
ชื่ออ่านยาก
ชื่อเขียว
อืม ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นดาวเทียมที่วิ่งวนอยู่รอบดวงจันทร์แล้วก็ทำการ หอบสัญญาณ
ครับ
นะฮะก็คือยิงสัญญาณจากจาก Chang'e สี่ยิงมาดาวเทียมดวงนี้แล้วก็สะท้อนกลับไปยังโลก
ครับ
เพื่ออ้อมหลบดวงจันทร์ด้านที่บังอยู่
อ่า
ก็ทำให้การสื่อสารได้แล้วก็ควบคุมทุกอย่างได้
ครับ
นะฮะก็คือยานสำรวจเนี่ยไม่ได้มีมนุษย์ไป
อืม
ก็ใช้วิธีแบบขุดนู่นเจาะนี่หยิบนู่นหยิบนั่นหยิบนี่แล้วก็สั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาทุกอย่างกลับมานะครับ
อืม
ซึ่ง Chang'e สี่และ Chang'e หกเนี่ยก็ได้เก็บตัวอย่างด้านไกลของดวงจันทร์มาเยอะมาก
ครับ
บทสรุปในที่น้องบอลอ่านมาอาจจะฟังยากนิดนึงแต่อันนี้คือข้อมูลที่คุณต้องรู้เบื้องต้นก่อน CI chondrite หรือว่า โอลีอีนอะไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องเข้าใจก็ได้
ครับ
แต่ผมแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับว่าสิ่งที่เจอคือ เศษซากอุกกาบาตเนี่ย มันมีน้ำอยู่ด้วยครับ
ครับ
มันมีน้ำอยู่ด้วยปกติเนี่ย ของเหลวหรือน้ำเนี่ยอยู่ในอวกาศเนี่ยเป็นสถานะที่อยู่ได้ยากนะครับ
ครับ
เพราะบนอวกาศเนี่ยไม่หนาวก็ร้อนไปเลย
อืม
ร้อนก็ร้อนจนน้ำระเหยเป็นไอ
ครับ
เย็นก็เย็นจนน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง
อืม
ดาวหางหรืออุกกาบาตหรือดาวเคราะห์น้อยที่วิ่งมาส่วนใหญ่จะมีความเย็นจัด เป็นน้ำแข็ง
ครับ
ถ้าโดนเสียดสีโดนจากรังสีต่างๆจนกลายเป็นความร้อนมันก็ระเหิดเป็นไอ
อืม
แล้วกลายเป็นหางไปเลย
ครับ
แต่ ตัวเนี้ย มันตกลงมาถึงพื้นดวงจันทร์โดยที่มันยังเป็นสภาพเป็นน้ำได้
อืม
เหมือนกับที่ดวงจันทร์เนี่ยเมื่อก่อนเราก็ทึ่งนะ Chang'e ห้าเนี่ยไปลงไอ้ด้านใต้ของดวงจันทร์
ครับ
แล้วก็เอาไอ้แท่ง จิ้มตัวอย่างเนี่ย
อ่า
จิ้มลงไปในดินน่ะห้าสิบ ห้าสิบเซน
ครับ
จิ้มลงไปในดิน ข้างในใต้ผิวดวงจันทร์ มีออกซิเจนมีความชื้นที่สามารถเอามากลั่นเป็นน้ำได้ด้วยนะ
อู้
มีทุกอย่างเลย
ครับ
คือดวงจันทร์เนี่ยมันเหมือนเป็นดินนิ่มๆที่มันอุ้มทุกอย่างเอาไว้
อ๋อ ครับ
แล้วมันไม่มีชั้นบรรยากาศ
อืม
เวลามีอะไรตกลงมาเนี่ยมันก็สามารถตกลงมาถึงพื้นได้ เมื่อก่อนเราสำรวจอุกกาบาตบนโลกไม่ได้เลย เพราะกว่าจะตกลงมาก็จากก้อนเบิ่มเทิมหายไปหมดเลยก็มี ก้อนเป็นหลักเมตรเนี่ยหายหมด ถ้าก้อนเป็นหลักร้อยเมตรก็อาจจะเหลือเป็นก้อนเล็กๆก็หลอมละลายจนกลายเป็นแร่ธาตุอะไรก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ดูองค์ประกอบอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง
ครับผม
ตอนนี้ความรู้ใหม่ที่ได้ที่นักวิทยาศาสตร์จีนทำได้คือโอ้โหดวงจันทร์เนี่ย เป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
แห่งประวัติศาสตร์ ของระบบสุริยะเราเลยนะ อุกกาบาตที่หล่นลงมาตั้งแต่ยุคแรกๆเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว
ครับ
น่าจะยังมีสภาพที่ดีอยู่เลยจนถึงทุกวันนี้
อืม
ไม่ถูกทำลาย
ครับ
ตกลงมาจมอยู่ในพื้นดินโดนโดนพื้นดินนิ่มๆของดวงจันทร์เนี่ยโอบอุ้มเอาไว้แล้วก็รักษามันเอาไว้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอเราไปขุดเจอเราก็สามารถเอาค่าเหล่านี้มาวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ย ช่วงที่มันจะก่อเป็นดาวโลกช่วงที่มันจะก่อเป็นดวงจันทร์
ครับ
ช่วงที่กว่าจะเย็นตัวลงอะไรเนี่ย ไอสิ่งที่มันมารวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ดวงนี้มันมีอะไรบ้าง
อืม
มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ครับ
เห็นไหมโอ้โห กลายเป็นว่าตอนนี้ดวงจันทร์เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
แหล่งข้อมูลแห่งอดีตการที่มีค่ามากๆสุดยอดมากๆนะครับนอกจากที่เราเดี๋ยวเราจะไปตั้งฐานทัพอยู่บนนั้นเราจะไปทำฐานปล่อยจรวดเราจะไปใช้ชีวิตอยู่บนนั้นแล้วไปสร้างดาวดาวเทียมดาวเทียมอะไรอีกเรายังได้ศึกษาเรื่องของระบบสุริยะจักรวาลเราได้จากดวงจันทร์อีกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ไหมฮะต้องขอบคุณกระต่ายเลยนะที่วิ่งเล่นอยู่บนดวงจันทร์ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหใหม่เอี่ยมอ่อง นะแล้วก็ เป็นตะปุ่มตะบ่ำไปหมดเลยรับอุกกาบาตกันเต็มเหนียวเลยฝั่งนู้นเนี่ยรับเยอะมากนะเพราะว่า
ครับ
มันหันหลังออกจากโลกไง
อืม
เวลามีรับรับแทนโลกด้วยเวลามีอะไรวิ่งเข้ามาก็วิ่งมาลงบนดวงจันทร์นี่แหละ
อ่าครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อมูลอีกเยอะเลยครับซึ่งทุกเรื่องเนี่ยน่าเรียนรู้แล้วก็น่าสนุกในการติดตามทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังในโอกาสถัดไปครับ เรื่องเล่าอวกาศ